โคตรร้อนเลย
ตอนนี้เราก็จะใช้คอนเซปต์นี้ตลอด ถ้ามันต้องขี่ไกล
พูดว่าอะไรนะ
บิดทะลุฟ้าดูดมาทะลุฟ้า
โอ้พี่ทางคือไม่ต้อนรับรถเลยอะเรามาทำอะไรกันตรงนี้ อย่าว่าแต่หลวงพ่อเลย คนยังไม่มีเลยสักคนน่ากลัวมากอะ ทุกๆไฟแดงของเรา เหมือนเป็นจุดที่เราสามารถแวะพัก แบบว่า ยืนได้ โคตรปวดตูดเลย
ไปแล้ว
เอาไปไปไป พี่รู้ไหมเขาบอกว่าพระอาทิตย์ตกอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับเป็นวิวแห่งรางวัลในแต่ละวันเวลาเรามาเที่ยวรู้สึกไหม
อืม
เนาะ
ใครบอกมานะ
ไม่มีใครบอกใครบอกเอง
อ๋อโอเค
คนบ้าที่ไหนเขาขึ้นเขากันวันละ2 ลูกวะไม่เข้าใจ วันนี้เราเหมาเขานะคะทุกคน จริงๆแล้วว่าพลอยเคยคิดนะว่าพลอยอยากเป็นคนคูลๆคนหนึ่ง
อืม เป็นคนครัว
โอ้
ลงมา
ได้ทั้งตัวดิได้ทั้งตัวดิ
ลงมา ลงมา อุ้ย
เย็นเย็นเย็นใช่เย็น
จบกันนะ
ขออีกเพลงขออีกเพลง
โอ้ผมจะจำวันนี้เป็นจนตายอ่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนยังไม่รู้เลย
ไปให้เหนือที่สุด
ไปให้เหนือที่สุด
อืม
เชียงใหม่ ถึงแล้วโอ้ยโอ้ย
พรุ่งนี้ก็ ตื่นมาชมอากาศ <laughs> เดี๋ยว